สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวจาก Anews Time นะครับ คลิปนี้พาทุกท่านไปติดตาม ตามติดนะครับ เกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่า มันก็เกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเดิมทีเนี่ย ทั้ง 2 เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ มันมาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือน ทั้ง 2 กรณี เริ่มกันที่ข่าวล่าสุดนะครับ ไทยรัฐออนไลน์นะครับ ไทยรัฐออนไลน์ได้มีการรายงาน ในช่วงของวันนี้นะครับ เสาร์ที่ 11 กรกฎาคมว่า มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ วัย 54 ปีที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น นะครับ ได้มีการ ร้องเรียนร้องทุกข์ว่าจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้รับหนังสือ เรียกเงินคืนจากกระทรวงการคลัง นะครับสำหรับผู้ที่ไปกดปุ่มสละสิทธิ์แล้วได้รับเงินไป แต่คุณลุงท่านนี้ก็ได้นำจดหมายฉบับนี้นะครับ ซึ่งถูกส่งมาที่บ้านเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 มิถุนายนไปพบกับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน แล้วเมื่อผู้ใหญ่บ้านทราบความนะครับ ก็มีการแจ้งผู้สื่อข่าวให้ไปสอบถามเดินเรื่องนะครับ มีการนำคุณลุงท่านนี้ไปติดตามหาความจริงนะครับ ไปที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรให้ได้ ก็พาไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ไปยื่นเรื่องแจ้งเรื่องเอาไว้ นะครับ และที่สำคัญเนี่ย คุณลุงท่านนี้นะครับ มีการให้ข้อมูลว่าในช่วงที่มีการลงทะเบียนเนี่ยนะครับ เขาให้ลูกหลานคนรู้จักในหมู่บ้านนะครับ ลงทะเบียนให้ ก็มีการให้เลขบัตรประชาชนไปให้เลขบัญชีอะไรไปเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมเคยเตือนแล้วนะครับ ผมเคยเตือนแล้วว่าคนไหนที่ให้คนอื่นลงทะเบียนให้เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้รับจดหมายเรียกเงินคืนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาไม่ได้ลงมาดูหรอกครับว่าตอนที่คุณลงทะเบียนคุณให้ใครลง โดยเขามีกำหนดแค่ว่า 1 เบอร์โทรศัพท์สามารถใช้ลงทะเบียนได้ไม่เกิน 5 คน นะครับ แล้วนี่ซึ่งก็เป็นช่องว่างในระบบตรวจสอบ เป็นช่องว่างเป็นข้อบกพร่องในระบบตรวจสอบของกระทรวงการคลังที่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการแก้ไข ก่อนหน้านั้นมีข่าวที่คุณแม่ลูกสี่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับ แต่ก็ได้รับจดหมายเรียกเงินคืน ในกรณีนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับ คุณลุงวัย 54 ปีก็ยังไม่เคยได้รับเงินสักบาทเดียว แต่ ก็ได้รับจดหมายเรียกเงินคืนนะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังออกมา ชี้แจงหลังจากนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีเคสกรณีแบบนี้เนี่ยทั่วประเทศ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีผู้สื่อข่าวหลายสำนักรายงานนะครับ ทางโลกออนไลน์ก็ดีทางช่องทางต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับว่า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหลังจากที่ท่านลวรณได้ออกมาชี้แจง นะครับหลังจากเกิดเหตุที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีการบอกว่าทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยได้ส่งหนังสือเรียกเก็บเงินคืนจริง แต่เป็นการส่งให้กับผู้ที่กดยกเลิกหรือว่ากดสละสิทธิ์นั่นเองจำนวนเนี่ยประมาณ 10,000 กว่าราย มีการคืนเงินไปแล้วเนี่ย 2,000 กว่าราย แบบเต็มจำนวนนะครับ 15,000 บาทเหลืออีกประมาณ 7,000 กว่ารายที่ยังไม่ได้คืน จดหมายฉบับนี้นะครับตามภาพระบุเอาไว้ว่าให้คืนเงินภายใน 7 วันหลังจากรับ จดหมายฉบับนี้โดยมีการติดต่อเข้าไปกดสละสิทธิ์ในเว็บไซต์แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องทางบอกว่าจะต้องคืนเงินยังไงหรือท่านใดทำไม่เป็นก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยจบเรื่องนะครับให้ที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยดำเนินการให้ แต่มันก็มีกรณีเช่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ยังไม่เคยได้รับเงินแต่ทำไมได้รับจดหมาย ซึ่งคุณลุงวัย 54 ปีที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ก็มีการคาดเดาว่าน่าจะมีการส่งจดหมายผิดตัว แล้วถ้ามันเกิดการส่งจดหมายผิดตัวจริงๆ สิ่งที่เราต้องย้อนกลับมาดูคืออะไรครับก็คือระบบตรวจสอบ ของกระทรวงการคลังนั่นแหละ นี่คือเรื่องหนึ่งข่าวหนึ่งที่ผมนำมาฝากจากไทยรัฐออนไลน์นะครับขอขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ไว้ณที่นี้ด้วย ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็เป็นข่าวที่ เหมือนจะเป็นข่าวดีหรือว่าเป็นความคืบหน้าของผู้ที่เคยลงทะเบียนในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ กลุ่มนี้เนี่ยมีการตัดยอดออกไปจาก 1,700,000 รายนะครับเหลือเพียงแค่ 302,160 รายแล้วมีการผ่านคณะกรรมการกลั่นกรอง เข้าที่ประชุมครม.ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนแล้ว ใครจำไม่ได้ไปย้อนดูครับแต่ผมจำได้ดีครับ วันที่ 16 มิถุนายนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งมีท่านลวรณแสงสนิทเป็นผู้อำนวยการนะครับไปดำเนินการหาหลักเกณฑ์หลักการแนวทางการจ่ายเงินให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 300,000 กว่ารายนี้ แล้วเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองภายใน 1 เดือนคำพูดเหล่านี้ เนื้อหาเหล่านี้ผมยังจำพูดจนติดปากนะครับมาจนวันนี้ 11 กรกฎาคมใกล้จะครบ 1 เดือนแล้วที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะต้อง เสนอแนวทางการจ่ายเงินต่อคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ครบ 1 เดือนเมื่อไหร่ครับ ก็คือครบ 1 เดือนเนี่ย 15 กรกฎาคมนี้แหละ 16 มิถุนาครม.มีมติให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปหาหลักเกณฑ์หลักการแนวทางการจ่ายเงินมาแล้วเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองภายใน 1 เดือนผมไล่ให้ 16 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคม หลังจากนั้น 16 กรกฎาคมเป็นวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวาระการประชุมของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ตามพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านบาท ซึ่งจะมีการประชุมกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี ลุ้นกันนะครับ คลิปนี้ผมออกมาพูดไม่ใช่ออกมายืนยันว่า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะชงเรื่องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองในวันพฤหัสบดีที่ 16 นี้แต่ผมคาดหวังว่ามันจะถูกชงเข้าเพราะอะไรเพราะมันครบ1เดือนตามที่มติครม.แจ้งเอาไว้มอบอำนาจหน้าที่ให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน แต่ณวันนี้ 11 กรกฎาคมท่านลวรณไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายจะบอกว่าคืบหน้าก็ไม่ใช่นะครับได้แต่บอกว่าตอนนี้ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้มีการพิจารณาหาแนวทางหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 302,160 ราย แล้วก็บอกเพียงแค่ว่า 302,160 รายนี้จะไม่ได้รับเงิน 15,000 บาท เหมือน ชุดที่ผ่านเกณฑ์ เราไม่ทิ้งกัน 15.1 ล้านรายหรือ 15.3 ล้านรายก่อนหน้านั้น เนื่องจากคุณสมบัติหลักเกณฑ์หลักการไม่เหมือนกัน ผมเคยตั้งคำถามว่ามันไม่เหมือนกันยังไงครับคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยคุณสมบัติของเขาคืออะไรอาชีพอิสระ รับจ้างทั่วไป ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสแล้วเขาไม่เหมือนกับกลุ่มที่ได้รับเงิน 15,000 บาทจำนวน 15 ล้านรายเศษนั้นอย่างไร ไม่เหมือนยังไงครับ ก็ไม่ได้อธิบายอีกนะครับ โฆษกกระทรวงการคลังไม่ได้อธิบายอีก ได้แต่พูดลอยๆว่าจะไม่ได้ 15,000 บาท ถ้าไม่ได้ 15,000 บาทแล้วจะได้เท่าไหร่ครับ ก็ตอนนี้มีอยู่2ยอดใช่ไหมก็คือ 15,000 บาทถ้าไม่ได้ 15,000 บาทก็ได้ 3,000 บาท แทนที่จะได้เดือนละ 5,000 กลับมาได้เดือนละ 1,000 ผมไม่รู้ว่ามันยุติธรรมกับประชาชนหรือเปล่านะนี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังนี่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบจะต้องออกมาพูดว่า กลุ่มไหนควรจะได้เท่าไหร่เพราะอะไร แม้กระทั่งกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กับกลุ่มเปราะบางเนี่ย ที่ได้คนละ 3,000 แทนที่จะได้คนละ 15,000 เนี่ยนะครับ ทางด้านของรัฐบาลรองโฆษก ประจำสำนักนายกรองโฆษกพม.ก็เคยออกมาพูดรองปลัดพม.ก็เคยออกมาพูดว่าที่เขาให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มเปราะบางเนี่ยรายละ 1,000 บาท 3 เดือนรวมเป็น 3,000 บาทเนี่ย เนื่องจากว่าคนเหล่านี้ได้รับสวัสดิการจากภาครัฐเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว คำถามคือ แล้วคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ที่ไปได้เงิน 15,000 บาทในเราไม่ทิ้งกันกับ 15,000 บาทในเงินเยียวยาเกษตรกร เขาแตกต่างจากคนที่ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไง กระทรวงการคลังหน่วยงานภาครัฐต้องตอบให้ชัดเจนไม่งั้นนะครับ หลังจากนี้ไปท่านจะทำงานยาก โครงการของพวกท่านจะยาก โครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันที่ท่านอุตตมะสาวนายนที่ท่านธนกรวังบุญคงชนะพูดปาว่ามันเป็นโครงการที่จะ ทำต่อไปหลังจากนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านรีบทำครับประชาชนเขารอร้องเรียนท่านอยู่ เขารอให้ทีมเราไม่ทิ้งกันของท่านที่ท่านบอกว่าท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วจะลงพื้นที่ไปพบประชาชนไปช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไปช่วยส่งเสริมอาชีพเนี่ยให้ท่านรีบดำเนินการครับ ท่านไม่ต้องรออะไรครับ หรือว่าสถานะตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีของท่านมันสั่นคลอน ถึงไม่ค่อยอยากจะทำงานอะไรให้มันเร่งรีบให้มันเสร็จ อย่าออกมาย้อนแย้งว่าประชาชนควรจะต้องหางานจะต้องช่วยเหลือตัวเองทุกคนพยายามช่วยเหลือตัวเองครับแล้วผมก็พูดมาตลอดว่าใครที่โลกสวยเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมแล้วบอกว่าจะมานั่งงอมืองอเท้ารอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่ทำมาหากินเนี่ย มันใช่หรือไม่ผมถามกลับไปว่าท่านมีงานหรือเปล่า ถ้าท่านมีงานท่านแจ้งผมมาเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้งานอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับผมจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านฟรี สำหรับท่านที่โลกสวยเข้ามานะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมทำเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ ของประชาชนที่พึงมีพึงได้ ถ้ามันไม่ได้มันก็ควรจะไม่ได้ทั้งหมด ถ้ามันได้มันก็ควรจะได้ทั้งหมด เอาละผมพอเข้าใจว่าท่านอาจจะมีเหตุผลกลไกอะไรของพวกท่านนะครับสำหรับหน่วยงานรัฐบาลที่ไม่สามารถจะแจก 5,000 บาท 3 เดือนหรือว่า 15,000 บาทได้ทุกคน ผมเข้าใจประชาชนทุกคนเสียภาษี นะครับจนตอนนี้มีประเด็นเรื่องการส่งจดหมายทวงหนี้ขึ้นมาอีกขออภัยไม่ใช่จดหมายทวงหนี้จดหมายเรียกเก็บเงินคืนอีก บางคนอย่างที่ผมบอกบางคนก็สมควรที่จะโดนเรียกเก็บคืนบางคนยังไม่ได้รับเงินแต่มีจดหมายไปมันหมายความว่าอย่างไร ตอนนี้มี2รายนะครับที่สุราษฎร์ธานี1ที่ขอนแก่น1แล้วหลังจากนี้มันอาจจะมีผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดก็ได้ ซึ่งผมก็อยากจะให้ใครก็ตามที่ได้รับจดหมายทวงเงินคืนจากกระทรวงการคลังแล้วเห็นว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าท่านจะได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงิน นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ตัดสิทธิ์หรือว่าคนที่ไม่ได้กดสละสิทธิ์ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับท่านยืนยันท่าน ต้องจริงใจกับตัวเองถ้าท่านไม่ได้กดสละสิทธิ์ด้วยตัวเองให้ท่านไปติดต่อผู้นำชุมชนนะครับเหมือนกรณีที่อำเภอหนองเรือนะครับที่ผู้นำชุมชนท่านนี้ก็ต้องชื่นชม นะครับที่เป็นภาระธุระให้กับลูกบ้านอันนี้ต้องชื่นชมนะครับส่วนข่าวความคืบหน้าของลุง54 ปีเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่าผู้สื่อข่าวไปถามคนที่ลงทะเบียนให้ลุงเนี่ยก็ไม่อยากตอบอะไร นะครับเมื่อไม่อยากตอบมันก็ได้ข้อมูลเท่านี้ไปแจ้งเรื่องร้องทุกข์ไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ อ่ะ สรุปความคืบหน้าผมจะมาไล่ให้ฟังอีกทีนะครับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 302,160 ราย ท่านลวรณไม่ได้พูดอะไรมากนะล่าสุดเนี่ยพูดแต่ว่ากำลังหาทางที่จะช่วยเหลือเยียวยาอยู่ แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ได้ 15,000 บาท เหมือนกลุ่มที่ลงทะเบียนสำเร็จในเราไม่ทิ้งกัน ส่วนจะเป็นเท่าไหร่ก็คงจะไม่หนี 3,000 แหละนะครับเดือนละ 1,000 3,000 นั่นแหละนะครับเดือนละ 1,000 3 เดือนขออภัยเป็น 3,000 บาท ส่วนขั้นตอนล่ะเมื่อไหร่มันจะจ่ายได้ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะจ่าย ออกมาชี้แจงแต่ละทีทำไมไม่ออกมาจ่าย ต้องผ่านนู่นผ่านนี่ก็อย่างที่ผมบอกครับ ครบ1เดือนที่มติครม.ให้หน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปดูแล หาทางเยียวยากลุ่มนี้เนี่ยคือ1เดือน ครบเนี่ยคือวันพุธที่15มิถุนายน15กรกฎาคม พอ16กรกฎาคมมีที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองซึ่งนี่แหละ ผมหวังว่ากลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 300,000 กว่ารายเนี่ยมันจะถูกชงเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองในอาทิตย์ที่จะถึงนี้ในวันพฤหัสนี้16กรกฎาคมส่วนสัปดาห์ถัดไปอังคารที่21กรกฎาคมมีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกทุกวันอังคาร เรื่องนี้ก็ควรจะถูกเคาะอย่างต่อเนื่องเพราะมันยืดเยื้อมานานแล้วครับท่านอย่ามาบอกว่าหลักเกณฑ์หลักการอะไรมันมากมายกับคนแค่ 300,000 กว่าคนก่อนหน้านี้ท่านดูแลคัดกรองคน 10-20 ล้านคนท่านยังทำมาแล้ว เพราะนั้น 300,000 กว่ารายเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าท่านทำงานกันจริงๆนะครับอยากที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆมันควรจะได้ข้อสรุปแล้วครับกับ 302,160 รายติดตามกันต่อไปครับหากว่าไม่มีอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรคืบหน้านะครับทาง Anews Time ก็จะนำมาอัปเดตมารายงานให้ทราบแบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วชัดเจนก็คือชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนก็หน่วยงานภาครัฐก็จะต้องออกมาชี้แจง กดไลค์กดแชร์และ กดกระดิ่งสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ตรงไปตรงมาแบบนี้กับ Anews Time โชคดีมีความสุขทุกท่านและพบกันใหม่สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Anews Time กับการรายงานข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ